ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมามังงะนะครับ เกิดใหม่เป็นสุดยอดวายร้ายไร้เทียมทาน ก็มาเริ่มกันเลย ท่านเยียนชมข้าเกินไปแล้ว นี่เป็นเพราะท่านอยากให้ข้าเข้าร่วมกับภูเขากวางเซินและอยู่ใต้อำนาจของท่านใช่ไหม เจ้าคงไม่มีทางเลือกมากนักหรอก แต่ถ้าเป็นเฟิงมูเกอร์ก็คงจะง่ายกว่านี้ เมื่อหลายปีก่อน สำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ได้เลี้ยงดูผู้หญิงด้วยกฎไทยิน นางเป็นที่รู้จักในชื่อเฟิงมูเกอร์ และนางได้สำเร็จวิชาดาบเพลิงผ่าสวรรค์จนมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ตอนที่ข้าออกมาเผชิญหน้ากับสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ข้าก็ไม่ใช่เฟิงมูเกอร์อีกต่อไปแล้ว มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับพลังไทยินของแม่นางละ การที่สำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวอยู่ที่หุบเหวมังกรและภูเขาลูเหลียวบ่อยครั้งในช่วงนี้ก็เพื่อตามหาแม่นางสินะ ถูกต้องมันหายไปแล้วตั้งแต่อาจารย์ของข้าตายจากไปข้าก็สูญเสียพลังไทยินในร่างกายไปโดยไม่รู้สาเหตุ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเซียวเซินล่ะ ตอนที่ข้าเสียพลังไทยินไป เซียวเซินได้วางแผนออกอุบายเพื่อลวงเกินข้า แต่ข้าได้ใช้สมบัติวิเศษที่อาจารย์ทิ้งไว้ทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส ปู่ของเขาโกรธมากเขาใส่ร้ายข้าด้วยการพูดว่าข้าเป็นฝ่ายยั่วยวนเซียวเซินและพยายามจะฆ่าข้าเพื่อเป็นการแก้แค้น ไอ้เวรนี่ทำตัวดูน่านับถือแต่ความจริงเป็นไอ้หื่นจอมข่มขืนงั้นหรือ แต่จะให้ข้าเชื่อคำพูดของแม่นางเฟิงฟังเดียวก็คงจะไม่ได้ เสี่ยวเซิงเป็นคนที่รู้วิธีในการสร้างภาพให้ตัวเอง ถ้าข้าอยากไล่ตามชายสักคนข้าคงไม่มีทางมองเขาเป็นตัวเลือกหรอก ในอดีตเป็นช่วงเวลาของผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์อย่างทางเลียวลู และในอนาคตมันก็จะเป็นของนายน้อยของภูเขากวางเซินอย่างเยียนเจ้าเก้อจะมีใครเหนือกว่าพวกเขาอีก <coughs> แม่นางเฟิงข้าแค่พูดเล่นเท่านั้น กลับมาเรื่องก่อนหน้านี้ข้าได้ทำการกบฏต่อสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไม่มีทางปล่อยข้าไปแน่ ข้าเข้าใจดีว่าภูเขากวางเซิงคงไม่ทอดทิ้งข้าแต่ข้าหวังว่าพี่เยียนคงเข้าใจและปล่อยให้ข้าได้ไปตามทางของข้าเอง ขอลา เฟิงยุนเซิงถ้าเจ้ายังมีความเป็นไปได้ที่จะกลับไปเป็นเฟิงมูเกอร์ละ แต่ผู้อาวุโสของสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ได้ตัดสินใจไปแล้ว และพวกคนที่มีอำนาจทั้งหลายก็ไม่รับฟังด้วย เชื่อใจข้าเถอะพวกเขายังไม่สรุปเรื่องไปอย่างนั้นหรอก <laughs> นี่นายน้อยกำลังจะจีบสาว ยังไงเฟิงยุนเซิงก็ดีกว่าลินยูเสาที่หวังเกาะคนอื่น เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเยอะนางเหมาะสมกับเขาที่สุดแล้ว เจ้าควรกลับไปภูเขากวงเซิงกับข้าเพื่ออธิบายเรื่องราวให้พ่อของข้าฟัง จะได้รับเจ้าเข้ามาอยู่ในครอบครัวก่อน ก็ได้ค่ะ ข้าจะทำตามที่คุณชายเยียนบอก น้องสิบหกเจ้าอย่าไปใกล้เกินไปนะ พี่ใหญ่กับข้าจะต้องทำตามคำสั่งขององค์จักรพรรดิ พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่ภูเขากับลุงจินวังเพื่อจับตัวหัวขโมย เจ้าหยวนองค์ชายคนโตของราชวงศ์ถัง เจ้าเสิงองค์ชายสามของราชวงศ์ถัง หัวขโมยคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากฝีมือข้าและพี่ใหญ่ แต่เขาหนีไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถฆ่าเขาและได้ข้อมูลจากเขามาหรือ ใช่แล้วล่ะน้องสิบหก ข้าไม่มีปัญหากับการจะแบ่งความดีความชอบกับเจ้าครึ่งหนึ่งหรอกนะ แต่ได้โปรดอย่าปกปิดเรื่องราวของเขาเอาไว้ พวกเราต้องรีบทำการสอบสวนให้เร็วที่สุด บุคคลนั้นเกี่ยวข้องกับตาแก่วานวิญญาณ ถ้าคืนปล่อยไว้ ข้าเกรงว่ามันจะช้าไปที่จะอธิบายให้เสด็จพ่อฟัง เจ้าวัวองค์ชายสิบหกของราชวงศ์ถัง <laughs> วันนี้ไม่ใช่วันดีเลยนะ เรามาเจอคนสองกลุ่มมีปัญหาภายในสองครั้งติดแบบนี้ คนที่มีปัญหาภายในอีกคน โอ้ นี่มันเกี่ยวข้องกับตาแก่วานวิญญาณที่เราเจอในเหวมังกรหรือ น่าสนใจจริงๆ มาเถอะเราไปดูกัน เจ้าเก้อช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้ เจ้าก็มาแถวนี้ด้วยหรอ ไม่ได้พบกับพวกท่านมานานแล้วนะครับ ถึงองค์ชายคนโตจะอยู่ฝั่งเดียวกับพ่อของเรา ในขณะที่องค์ชายสามนั้นอยู่ฝั่งของลุงสองของเรา แต่พวกเขาก็ยังออกมาทำงานในแนวหน้าด้วยกัน น้องสิบหก ทำไมเจ้าไม่มาทักทายเขาล่ะ คารวะคุณชายเยียน <laughs> ถ้าดูไม่ผิดเราเห็นแววตาแห่งความยิ่งยโสอยู่สินะ หืม ทำไมอยู่ๆองค์ชายใหญ่ถึงพยายามจะสื่อสารกับเราผ่านปราณล่ะ เจ้าเก้อคนคนนี้คือเจ้าโหวน้องชายสิบหกของข้า เจ้าอย่าไปสนิทสนมกับเขานะ แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ เขาเป็นคนว่าง่ายและเชื่อฟัง แต่ว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไป วิทยายุทธของเขาก้าวหน้าขึ้นมากแบบก้าวกระโดด จากนั้นเขาก็กลายเป็นคนยิงยโสและหยาบคาย <laughs> อยู่ๆเขาก็กลายเป็นคนมีพรสวรรค์ภายในครึ่งปี และวิทยายุทธก็ก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดงั้นหรอ จากคนเชื่อฟังกลายเป็นคนยิงยโสและขาดความเคารพ <laughs> บทแบบนี้มัน นี่มันตัวเอกอีกคนนี่นา น้องสิบหกมอบข้อความมาให้พวกเราเดี๋ยวนี้ มิเช่นนั้นเจ้าจะต้องรับผลจากการกระทำ หืม พี่สามต้องการจะลงโทษข้างั้นหรอ แต่ท่านจะทำได้ยังไงกันละ น้องสิบหกเจ้าฝึกวิชาได้อย่างก้าวกระโดดภายในสองสามวันนี้ แต่ประสบการณ์ในการต่อสู้ของเจ้ายังด้อยอยู่มาก ข้ามีคนที่จะสามารถช่วยเจ้าฝึกได้ งั้นก็เข้ามาได้เลย เจ้าบูระดับนักสู้ระดับแปดขาดประสบการณ์ในการต่อสู้จริง <laughs> ท่าทีที่เกรี้ยวกราดแบบนี้น่าสนใจจริงๆ ลูกน้องของเจ้าเซิงนักสู้ระดับแปดผ่านการต่อสู้มาอย่างโชกโชน น้องชายสิบหกข้าขอโทษที่ต้องล่วงเกิน <laughs> เจ้าวูบังอาจทำร้ายลูกน้องของข้าทันทีเป็นแค่การประลองฝีมืองั้นหรอ เขากระจอกเองจะมาโทษข้าได้ยังไง ไม่ว่าจะเข้ามากันสักกี่คนก็ไม่มีประโยชน์ผลออกมาเหมือนกันนั่นละ พลังปราณที่ไหลเวียนผ่านไปถึงกระดูกแผ่ออกมาเป็นสายฟ้ารอบๆร่างกาย นี่เขาฝึกไปถึงระดับนักสู้ขั้นเก้าแล้วหรอ เมื่อเทียบกับเยียนเจ้าเกิดแล้วเจ้าวูก็ยังถือว่าอยู่ในระดับทั่วๆไป เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ พวกน้องชายน่าจะปฏิบัติกับอีกฝ่ายด้วยความรักสิ เจ้าสีเลยว่าที่องค์ราชา เจ้าก็ไม่เจอกันนานเลยนะ องค์ชายดูสง่างามกว่าแต่ก่อนอีกนะครับ ชายคนนี้ดำรงตำแหน่งเทพของสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ และนั่นทำให้สถานะองค์ชายของราชวงศ์ถังของเขาอยู่ในความสมดุล การจะเอาชนะซึ่งกันและกันไม่จำเป็นต้องใช้แรงเสมอไปหรอก อะไรคือสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดในอาณาจักรของพวกเราล่ะ ถ้าเจ้าต้องการจะเอาชนะกัน ทำไมถึงไม่แข่งกันปรุงยาเพื่อวัดว่าของใครดีกว่ากันล่ะ น่าสนใจนี่ เจ้ายวนเป็นลูกชายของจักรพรรดิ ส่วนเจ้าเซิงเป็นลูกชายขององค์มเหสีในขณะที่แม่ผู้ให้กำเนิดเจ้าวูเป็นเพียงสาวใช้ในวัง สภาพแวดล้อมที่โตมาและการศึกษาของพวกเขาแตกต่างกันมาก ถ้าเจ้ายวนกับเจ้าเซิงชนะก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมอะไร ดูเหมือนว่าเจ้าชีเลยจะมีเจตนาแฝงเขาทำเช่นนี้เพื่อเจ้ายวนกับเจ้าเฉิง พวกเราสามารถเอาชนะกันและกันด้วยการปรุงยาก็ได้ ถึงเจ้าบูจะมีโอกาสปรุงยาได้แต่เขาก็ไม่มีทางทำดีกว่าพวกเราหรอก นั่นถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับพวกเจ้าทุกคนนะ ที่ผู้อาวุโสด้านการปรุงยาอย่างท่านวังมาปรากฏตัวที่นี่เพื่อประเมินยาของพวกเจ้า ข้าจะสามารถประเมินได้ยังไงกัน ในการแข่งขันครั้งก่อนหน้านี้ยาที่องค์ชายสิบหกปรุงขึ้นมานั้นดีกว่าของข้าเสียอีก อะไรนะ ความสามารถของเจ้าวูนั้นสูงกว่าผู้อาวุโสวังอีกงั้นหรอ เป็นไปได้ยังไงกันทุกคนในเรือนปรุงยาล้วนยกย่องเขานะ พี่ใหญ่ครับทำไมเราไม่หาข้ออ้างถอนตัวไปละ เจ้าวูเก็บซ่อนฝีมือไว้ถ้าพวกเราแพ้มันขึ้นมาแล้วก็ รอเดี๋ยวก่อน ข้าเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้จะต้องยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน เจ้าเก้อเจ้า ยิ่งกว่านั้นแข่งขันกันทันทีจะไม่มีเดิมพันได้ยังไงล่ะ ฝ่ายที่ข้าลงเดิมพันก็คือ องค์ชายคนโตเจ้าหยวนข้าขอเดิมพันว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ อะไรนะ เจ้าเก้อเจ้าไม่ควรทำแบบนี้หรอกนะ ความสามารถในการปรุงยาของข้านั้นยังไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับผู้อาวุโสหวัง ไม่เป็นไรหรอกครับท่านทำตามที่ข้าบอกก็พอวิธีการก็คือ ข้าเข้าใจแล้ว ในเมื่อเจ้าเก้ออยากจะร่วมแข่งขันข้าก็ยินดีรับคำท้า ผู้อาวุโสหวังกล่าวไว้อย่างชัดเจนแล้วดังนั้นข้าเลือกเดิมพันฝั่งเจ้าวู เจ้าเก้อเจ้าอยากจะเดิมพันด้วยอะไรล่ะ ข้าต้องการเดิมพันด้วยส่วนแบ่งรายได้ของฝ่าบาทในศาลาปรุงยาครับ ส่วนถ้าข้าแพ้ข้าจะมอบผลึกวิญญาณมังกรน้ำแข็งนี้ให้ การประลองเล็กๆแต่การเดิมพันช่างสูงค่านี่มันจะไม่เกินไปหน่อยหรอ แต่จากประวัติของเยียนเจ้าเก้อเป็นไปได้ว่าเขาจะมองเห็นอะไรบางอย่าง <laughs> ถ้าเจ้าอยากจะเดิมพันฝั่งพวกเขาก็เอาเลย มีพรสวรรค์หัวแข็งและเย่อหยิ่งยังไงก็ตาม โชคไม่ดีเลยนะเจ้าหนุ่มน้อยข้าเป็นพวกอารมณ์รุนแรงไม่ชอบแพ้ใครเชียวด้วย การประลองครั้งนี้จะเป็นเรื่องของวิชาการปรุงยาไม่เกี่ยวกับว่าใครจะมีสูตรยาเฉพาะตัวหรือสูตรยาวิเศษแค่ไหน สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำก็มีแค่การทำยาธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน แล้วจากนั้นเราจะตัดสินจากความเร็วในการผลิตคุณภาพของตัวยาและปริมาณสารตกค้างในตัวยาเท่านั้น เจ้าเก้อเจ้ามีอะไรจะค้านไหม ไม่มีครับเริ่มกันเลยดีกว่า งั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ ทำไมวิธีการปรุงยาของเขาถึงเหมือนกับการกระจายหมอกเมฆา การกระจายหมอกเมฆาเป็นวิชาที่หายสาบสูญไปนานแล้ว โดยปกติแล้วไม่มีใครสามารถฝึกมันได้สำเร็จอีกนอกเหนือไปจากเก้าจื้อเทพเจ้าด้านการปรุงยาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพสงคราม บุคลิกที่เปลี่ยนไปรวมถึงสเกลต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีดวงวิญญาณอื่นอยู่ในร่างกายของเขา การเกิดใหม่ของเทพสงครามเก้าจื้อ เสร็จแล้ว ช่างเป็นวิชาที่ดูลึกลับอะไรเช่นนี้ กลิ่นของยาฟื้นฟูพลังนั่นยังหอมมากอีกด้วย ลองตรวจสอบดูสิ พวกท่านจะได้รู้ว่ามันดีขนาดไหน ไม่เลวเลยยาฟื้นฟูพลังเม็ดนี้ มันเป็นยาชั้นหนึ่งแน่นอน ถึงตาพวกเจ้าแล้วใครจะเริ่มก่อนล่ะ หลังจากวันนี้เราคิดว่าชื่อเสียงในฐานะองค์ชายคนโตและองค์ชายสามจะต้องย่อยยับลงไป เพราะว่าพวกเขาเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า อีกทั้งได้รับการศึกษาที่สูงมาก องค์ชายสิบหก และเยียนเจ้าเก้อที่วันนี้ทำตัวบ้าบิ่นเหลือเกิน ก็คงจะทำให้ชื่อเสียงของพ่อของเขาย่อยยับลงไปเพราะเรื่องนี้ด้วย ข้าจะเริ่มก่อน ข้าเชื่อในตัวเจ้าเก้อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะทำให้เต็มที่ ถึงจะเสมอมันก็เหมือนพวกท่านแพ้อยู่ดี <laughs> เราใช้เวลากว่าครึ่งศตวรรษเพื่อสะสมความรู้ หลังจากการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่แล้วไม่มีอะไรภายใต้สวงสวรรค์ที่เรายังไม่รู้อีก เจ้ายวนไม่ว่าแกจะทำยังไงมันก็ไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอก ขอข้ายืมยาฟื้นฟูพลังของเจ้าสักครู่นะ เขาจะทำอะไรน่ะ นี่องค์ชายหนึ่งพยายามจะทำอะไรกันนะ ท่านผู้อาวุโสวังเชิญตรวจสอบ นี่มัน เขม่าวควันที่เหลืออยู่บนตัวยาได้หายไปหมดแล้ว ประสิทธิภาพของตัวยาก็เพิ่มขึ้นด้วย มันถูกยกระดับขึ้นมาเลย ว่าไงนะ เป็นไปได้ยังไง อภัยให้สายตาฟ้าฟางของคนแก่คนนี้ด้วย แต่เทคนิคที่องค์ชายหนึ่งใช้ คือวิชาถักร้อยเข็มทองคำสินะ ท่านผู้อาวุโสวังช่างมีสายตาเฉียบคมจริงๆ มันคือวิชาถักร้อยเข็มทองคำตามที่ท่านว่าครับ ข้าไม่คิดเลยว่าในช่วงชีวิตนี้จะมีโอกาสได้เห็นวิชาการปรุงยาที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ก่อนการล่มสลายครั้งใหญ่ ข้าตายตาหลับแล้วล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ